สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชมรมคนฮักดนตรีกวีศิลป์ถิ่นล้านนา ตลอดถึงพ่อแม่พี่น้องสมาพันธ์กลุ่มสมาพันธ์กวีวรรณกรรมล้านนาภาคเหนือของเฮากูคู่กูคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันมาฆบูชานะครับ เป็นวันสำคัญสากลของโลก วันนี้เฮามาปากันมาฮักษาศีลทำบุญฮักษาศีลกัน เป็นวันศีลอันยิ่งใหญ่ของศาสนาพุทธทางศาสนาพุทธของเฮานะครับ แต่เปิ้นฮ้องว่าวันนี้เป็นถือเป็นวันสำคัญสากลของโลก วันมาฆบูชา เชิญฟังได้ครับ ผมจะเอานำเอาค่าวฮ่ำมาฆบูชาแต่งไว้แล้วก็เอามาจ้อยให้ฟังเนี่ยสักหน้อยนะครับ มาฆบูชา เวียนมาถึงแล้วเป็นวันที่แก้วรัตนะตังสาม พุทธธรรมะพระสงฆ์ล้นนาราม พระจันทร์งดงามเต็มดวงเนือเจ้า วันที่พระสงฆ์มุ่งตรงไตเต้า เข้าสู่เวฬุวันวันนั้น โดยบทนัดหมายมากมายสูงจันมารวมกันหันนันนา ล้วนแต่บรรลุอรหันตา เอหุยเอหิภิกขุอุปสัมปทา จากพระตถาคตเจ้า ปันสองร้อยห้าสิบนา ปากันเข้าเฝ้า พระองค์ได้เอาปาฏิโมกข์นั้น ทรงได้แสดงโอวาทสูงจัน ถึงฟังพร้อมกันหันนั้นนา จาตุรงคบาทนั้นพระจันทร์งามตา เต็มดวงลึกนามา ควาน ประชุมไต่ถาม ใจความสั้นสั้น สรุปข้อสำคัญนั่นไซ หนึ่งความชั่วนาฮือปากันละไว้ ข้อสองฮือได้ทำดี ข้อสามนั้นเล่า ความเศร้า บ่มี ทำใจหื้อดีผ่องใสเนอเจ้า ศรัทธาทั้งหลายหญิงใจหนุ่มเฒ่า วันนี้ เข้าวัดนาวันนี้ ไปกันด้วยใจบ่ได้ลบลี้ร่วมกัน ที่นี้ทำบุญ สร้างความดีไว้อย่าได้ พระจะได้เอื้อหนุน กุศลผลบุญก้ำจุนเมื่อลา ความชั่วทิ้งไปอย่าได้รอท่า อย่าฮือเวลาล่วงพ้น ทำจิตผ่องใส สุขใจเหลือล้น พ้นจากทุกข์ได้ ทันที โลภโกรธหลงนั้น เพื่อกันห่าง นี้ สุขสวัสดี ทุกท่านทุก ผู้สุขสวัสดี ทุกท่านทุกผู้สบันงาโยม ลามไป ก็ไปรู้ ฮือละ ความชั่วนามุ่งสร้างความดี ปารมีจะได้ทรงอยู่ ทำจิตใจให้ผ่องใสทุกท่านทุกผู้แล้วเฮาจะได้ขึ้นสู่สวรรค์จันฟ้า มหาเนรปานแล นะ <coughs> ข้อสำคัญของทางพุทธศาสนาของเฮาก็หนึ่ง เว้นจากการทำความชั่วสองให้มุ่งสร้างความดี สามทำใจให้ผ่องใส แต่อี้ละครับพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนมาอย่างนี้ หัวข้อจิตจิตใจของพุทธศาสนานะครับ วันนี้วันมาฆะก็ขออนุโมทนากับกูคู่กูคนที่ มุ่งสร้างความดี ละความชั่วมุ่งสร้างความดี ทำใจผ่องใสเหมือนกันกูคู่กูคนนะครับขอให้ได้กุศลผลบุญกันกูคู่คนนะครับ